ชีวิตดีๆ ที่ Maryport ค่ะ
น่ารักมากเลย <laughs> ในวันอากาศดีวิวดีแบบนี้
สวัสดีวันหยุดจากอังกฤษนะคะ วันนี้แดดดีอากาศดีมากเลยค่ะ อยู่ที่ สิบหก องศาเลยค่ะ หมู่บ้านที่เล็กอยู่คือ
Nice.
Maryport เขตคอมเบรียนของอังกฤษนะคะ อยู่ทางตอนเหนือของอังกฤษนะคะ วันนี้คือแบบอากาศคือแดดดีเวอร์ สามีเลิกงานเร็ว เล็กวันตรงกันกับวันหยุดของเล็ก เราก็เลยออกมาดื่มกันนะคะ ดื่มเสร็จแล้วเราก็เลยกลับบ้านนะคะ คุณสามีเขาเก่งมากเรื่องการทำสเต็กนะคะ เขาก็เลยอาสาจะทำสเต็กนะคะ เพราะว่าเราไม่มีเวลาที่จะมากินสเต็กแล้วนะคะ เพราะสเต็กเป็นอาหารมื้อค่อนข้างหนักนะคะ ต้องกินแบบว่าก่อนนอนประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงนะคะ เพราะเล็กกำลัง diet อยู่ ถ้ากินสเต็กก่อนนอนก็จะเป็นอาหารที่ค่อนข้างหนักนะคะ ก็เลยเป็นเวลาเหมาะเจาะวันนี้นะคะ เพราะกลัวว่าถ้าหยุดตรงกันก็จะออกไปเมาแล้วไม่มีเวลากินอีกนะคะ เราก็เลยได้ไอเดียว่าทำสเต็กกินแล้วกันในวันอากาศดีหลังจากเราออกไปดื่มมาแล้วนะคะ ว้าว สเต็กคืออร่อยฉ่ำว้าวมากนะคะ ยกให้เป็นที่หนึ่งในใจตลอดถ้าสามีทำ ค่ะ
Oh my god วิวดี รสชาติดี อาหารอร่อย จะกินดีกว่านี้ ฉันต้องกินไป ฉันต้องขึ้นไปกินที่ระเบียงห้องนอนแล้วจ้ะ